Cable door close not ฮะเวลาไม่นับเหรอ
อ๋อถ้าปิดบนเร็ว
เฮ้ย โอ้ยเฮียมึงเคยเล่นจริงไหมอิน
ลำโพงโน้ตบุ๊กกูจะแตกไหมเนี่ย
เคยดู เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ย
โอ้ย
มึงรีบเหรอ
ห้อง ไม่กูไม่ได้รีบกูเดินมาตรงนี้ปุ๊บแม่งคือมันอยู่ข้างหน้าเองเนี่ย
โอ้ ที่ซ่อมไฟอยู่แคมป์6
เดี๋ยวซ่อมจากนี้ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ดูกล้องนี้ดูกล้องนี้
ทำไมสว่างแล้วมันดูน่ากลัวกว่าเดิมปะ
กูดูกล้องนี้เนี่ย
ฮะ
อีกเนี่ยกูดูกล้องมั้ง
นี่คืออะไรอะ use panel maintain panel restart
มีซ่อม ซ่อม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  อันนี้เขาซ่อม
ถ้ามันเดินช้ากูมันก่อนมันจะมาถึงกูว่าล็อกที่ถ้ามันมาล็อกท่อทีเดียวน่าจบ ฮะ
จบแล้ว
ฮะ
มันไม่มามันไม่มาหรอกก็มันคือหนึ่งไง
เฮียนะ ไนสี่นี่คือ
เราแค่ช่วยมัน
ไนสี่คือที่มันอยู่ในห้องนอนปะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
มันไนหนึ่งเลย
อันนี้ภาคสี่ไหนหนึ่งใช่ไหม
มันเป็นนั้นหนึ่งว่าไอ้เหี้ย
ตายตายตายภาคสี่ มาแล้วมาแล้ว ห้องนี้แหละ
คือ ต้องทำอะไรอะแล้วคือทำไมต้องปิดทำไมต้องเปิดอะ
ฮะ เดี๋ยว
ไม่คือปิดเปิดทำไมเราไม่ปิดหมดเลย
กวนตีนกูละ
อ๋ออยากรู้เหรอ ก็รอดูเอาเองแล้วกันนะมอส
ปิดกูปิดค้างได้อย่าบอกนะปิดได้ทีละบาท
กูปิดฝั่งนี้อยู่
กดชี้ก็อยู่หน้าประตูอะ
เอามึงอยู่หน้าประตูดิ
เออนั่นแหละ
อยู่แล้ว
เออแค่นั้นเราก็ชนะเลยปะ
อินลืมอะไรบนเตียงเปล่า
ไม่
อะไรมันเตรียมมีอะไรด้วย
รอมันไง Cable door close not ฮะเวลาไม่นับเหรอ
อ๋อถ้าปิดบนเร็ว
เฮ้ย โอ้ยเฮียบอกกูเร็วกว่านี้ก็ได้ไอ้เฮียบอกกูเสร็จปุ๊บมึงจำกูปั๊บเลย กำลังอ่านเลย ไม่ใช่เฟดดี้ฟ็อกซี่กับบอนนี่ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
หน้าตาไม่เหี้ย
ภาคนี้จำเยอะปะไอ้ภาคนี้ยากปะ เฮ้ยอะไรวะ
กูก็ช็อต
กดอีกฝั่งนะ
นี่ไงเต้นแล้ว อ้าวเหี้ย
อ้าวทำไมมันไม่อยู่อ่ะ
ไงอยู่แล้ว คานครับข้างหน้าครับ
เอาเลย
มันไม่มีอะไรใช่ไหม
กล้องถูก
ไม่มี ใช่ไหมอินไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มีไปเลย
ไปพี่
ไปเลย
เนี่ยพวกใช้ความรุนแรง <laughs> เขาไม่อยู่มึงก็ช็อตเรียกแล้ว
มาไปออก แค่นี้แหละคืนหนึ่ง
โอ้ มันไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
เชื่อใจนะ เกมนี้เขาน่าจะไม่ให้เราข้ามกูว่าเขาไม่ให้เราให้ข้ามไหนเนี่ยเลย
<laughs> อินทำหน้าที่เดิมให้มอสทำหน้าที่เดิม
อะไร
ไป
ไป เช็คเหมือนเดิมมอสเปิดไฟช็อตเปิดไฟช็อตเปิดไฟ
กูรู้มัน
อ้าวไม่มีอะไร
ไบโย
อินอย่าบังได้ปะ
ทำไงดีนะ เปิดไฟเช็ค
Let's check up
เปิดไม่ได้
Foxy. Make sure he's
ฟันทำฟ็อกซี่
มันเปิดมันกดได้แค่เฉพาะตอนที่มันให้กดเนี่ย เป็นอะไรเฮียลูกอมอะเด็กบ้าง
ช็อต
มันยังช็อตไม่ได้
อ้าวเฮีย ไม่ได้ช็อตชิบหายทำไมกันนะ อยากรู้จังเลยไปต่อดีกว่า
นั่นสินะไปเดี๋ยวเดมอสไปเดี๋ยวน้ำน้ำ
โอ้โห
ไปดิ
กูไม่ชอบไฟแดงตรงนี้เลย
Circus Baby had a busy day.
เปิดไฟเช็คเร็ว
แป๊บนึงมันยังไม่ขึ้น
เฮ้ยคุณอยากจะซ่อนหาด้วย
ไอ้เหี้ยมึงอยากเล่นแต่กูไม่อยากเล่นกับมึง เฮ้ยกดไม่ติด
กดอีก
กดไปแล้ว
กดอีก
Oxygen. Commence system restart.
พวกมึงเข้าไปด่วนๆเลย
ไม่ต้องห่วง
กูก็กลัวกูตรงกูเสี่ยงตายมากเลย
เข้าไปเร็ว เข้าไปหายเร็วเข้าไปหลบ พวกมึงอะ
หลบแล้ว
มาไม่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 แอะแอะอย่าเปิดไอ้เหี้ยน้องอะไรมึงเคาะอะไร เจ้าแฉลงมาเปิดแทนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดกันทุกคนยังนะ
แบบนี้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 
เฮ้ยกูกดอีกครั้งดีกว่า
ไม่ได้ละ
กดอีกครั้งกดอีกครั้งกดอีกครั้ง
เฮ้ย แรงมึงเยอะจัง
กดอีกครั้งกดอีกครั้ง
เอ้ย
กดอีกกดอีก กดอีกกดอีกไป กดไป
ไอ้เหี้ยโคตรแน่นเลย
เร็ว เร็ว
ไอ้เหี้ยเหนือกูรำคาญเสียงตัวเองมากเลยเวลาสะท้อนเสียงมึงเนี่ย น่าปิดไปซะแรงหุ่นยนต์ก็สู้แรงสามคนไม่ได้หรอกน้อง
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้านไม่ได้
อืมกดไม่ได้
ต้านไม่ได้ ต้านไม่ได้นะเหนือ
อ่ะครับโดน
ลาก่อน หรือเปล่า มา แกล้งพวกกูไอ้สัตว์
ไปใส่หูฟังดิเหนือ
Thank you for your patience. Restarted automatically.
เราต้องไป restart ระบบเองไงไปหาบาโลล่าแกลเลอรี่
The breaker
คือยังไม่จบอ่ะ
as to not create
ยัง
ใช่
auditory disturbance.
ไปมอสพวกกูรอ
Activating.
เนี่ย
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพวกกูไปให้พวกมึง คานไป
ฮะ
คานซ้ายเห็นเปล่าคานไปคานไปหาบาโลล่าเลย
อ๋อ
ให้มึงคานไปเรื่อยๆไปคานไปด้วยความเร็วเว้ยแต่พอเวลาได้ยินเสียงดนตรีใช่ปะ ให้มึงคานช้าลงเรื่อยๆถ้าเสียงดนตรีดังมากๆให้มึงหยุดจนกว่าเสียงดนตรีจะหายไปเว้ยแล้วมึงค่อยคานต่อ นั่นแหละมอสสู้
ไม่กูสักคนไม่ได้
ๆไม่มอสมึงเป็นตากล้องไง
ก็ให้มึงนำโคตรเหี้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ยคือกูคานตรงเลยนะนี่กูไปอยู่ใช่ไหมอิน
ไปอยู่
รอเสียงดับก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเดิน
อยากรู้ก็ลองเดินดูดิ
ไม่บอก
โอ้ยเหี้ย แล้วมันไกลไปวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่บอกเหี้ยอะไรกูเลย
อ้า
ตามมาอยู่ใช่ไหม
ไม่ตาม
ไม่รู้
อ่ะหมายความว่าไง
ไม่รู้
โอ้ยมันก็ไกลจัง โอ้โหตัดหน้ากูเลย เบาๆหน่อยโอ้โห ขอละรอบนี้ถึงเลย ไม่มาอีกรอบนึงนะ น้องสาว ปล่อยกูออกไป โอ้ เขาทำอะไร
ซ่อมไง
สวัสดีครับ
ให้กูบอกหยุดก็หยุดนะ
อ่า
หยุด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 
ให้เล่นต่อให้
โอเคต่อต่อโอเคหยุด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 
เอ้ย
เดินกลับมาละ ต่อต่อต่อ น่าจะอีกอันมั้งแล้วก็เสร็จละ
Great job.
โอ้หมดแล้ว
โอ้
Please proceed back through the Ballora Gallery.
เดี๋ยวให้พูดอะไรดีๆไหม
อะไร
เดี๋ยวก็พูดอะไร ดีๆไหม
See you back here tomorrow.
อะไร
อย่างน้อยก็ดีที่นี่คืนสอง
เออ ไปไปไปเลยมอสมอสเหมือนเดิมไป
โอ้โห ฮะ
นำ
ไป
ไหนคือกูต้องออกทางไหน
นำ โน่นไง
ประตูได้แล้ว
โน่นไงเห็นสีแดงไหม
อ๋อ
ตรงไป
คืนสองไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันจะไม่ให้กูช็อตไหน
ไปฟันทับออเดอร์เรียมไปมอส
อยากช็อตใช่ไหมมอส แน่นอนได้ช็อตแน่
แล้วไม่ฝั่งความเปิดแล้วอะ
นี่ ไปดิมอสก็ไปดิ
ๆไปสิ
แล้ว
ค่อยๆไปฝั่งขวา
กูคือกูไม่ต้องไปตรงกลางอะ
ก็ไปฝั่งขวาไงวัดไปไปเร็ว
ก็เขาบอกว่าวันนี้ไม่ต้องใช้กอโรล่าไงไปเลย
ไปเลย ไปเร็ว
ไม่มันมีอะไรบอกกูก่อนบอกกูก่อนอย่างน้อยบอก
ไปไปแล้ว ไม่มีไง
มันไม่มีมึงไป
เขาให้เราไปซ่อมหุ่น
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, you have been
โอ้
ก็ถ้ามัน มาก็แค่กด
provided with
spacebar แค่นั้นแหละ
เฮ้ย กูจะรู้ได้ไงมันมาไอ้เหี้ยเงามืดชิบหายขนาดนั้น
ไปบ้างไง อ้าวเฮีย
เป็นไงไอ้เหี้ยคนรู้
sparingly as possible.
เฮ้ย
อ๋อยิ่งใช้ยิ่งมา
Parts and service room.
ใช่เหรอ
อืม
อ้าวกูสแปมกันไม่รู้อะไม่ตนละ เฮ้ย
ตายนะ
เฮ้ย
อ้าวแล้วมึงไม่เกิดเหรอมอส
ตาย
ตาย
ไม่ เป็นผี
เป็นผี
โอ้ย
อ้าว
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลย
ให้กูสิ ถ้ากูอยู่คนเดียวกู ออกนะ
Job reaching parts. It seems that
โอ้โห เหี้ยเลย
Freddy is out of power, which should make your job
ทำไมอ่ะอันนี้ทำไม
ESCR
much easier. The release switch for the
ESCR
มันคืออะไรอ่ะ
chest cavity is located on the underside of the endoskeleton drone.
ไอ้เหี้ย
ESCR
To reach it, you will first need to
ไม่ ไม่นะ
มึง
open the face plates.
ไอ้มอสมึง
ไม่
You will need to press
ไม่ต้องมาถามเวรเนี่ย
platable
มันก็แค่หมีน้อยเนี่ยไป เลย
small button on Freddy's face,
<laughs> จมหน้ามัน
under his right cheek, and press it.
เฮ้ยดูดิมันไม่ใช่คนเล่นผู้ใหญ่เลย
เออ
<laughs> ก่อนหน้านี้คุณก็โดน
<laughs> กูตั้งใจกดผิด